สวัสดีค่ะ Happy New Year นะคะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ningning Strawberry Juice ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเนื่องในโอกาสฉลองวันปีใหม่นะคะ ที่บ้านหนูก็มีการจัดปาร์ตี้ธีมสีขึ้นมานะคะทุกคน นี่ค่ะมาดูกันเลย เป็นอาหารนะคะ เป็นธีมสีต่างๆค่ะ และทุกคนนะคะก็จะแต่งตัวเป็นสีตามที่ตัวเองได้นะคะ หนูได้เป็นสีแดงนะคะ ต่อมาก็จะเป็นสีส้มค่ะ นี่มีของเยอะมากเลยนะคะ สีน้ำเงินหรือสีฟ้า สีเหลือง สีม่วง สีเขียว แล้วก็สีน้ำตาลค่ะ แต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ต่างๆนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกินกันเลย
เฮ้ย
มองไม่เห็น
อร่อยไหมเนี่ย
อยากเล่นต่อค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่เราจะมาแลกของขวัญกันแล้วค่ะ น่าตื่นเต้นสุดๆไปเลย เดี๋ยวเรามาแลกของขวัญกันเลยนะคะ ไปกันเลยของเกมนะคะ ก็จะมีอยู่ว่าหนูนะคะจะสุ่มคนขึ้นมาคนหนึ่งค่ะ สมมติว่าสุ่มได้หนูใช่ไหมคะ แล้วหนูได้คุณยาย หนูก็จะบอกลักษณะนะคะ ว่าคุณยายรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง หรือว่าลักษณะของคนนั้นเนี่ยคือแบบไหนค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยนะคะ
โอ้โห ได้อะไรกันเนี่ย
ระวังมือลูกระวังมือ
แต่
ตัดดีๆลูกเดี๋ยวสมุดข้างในขาด
อ้าวข้าวสารได้เหรอ
ซื้อให้จริงๆเหรอ
เหมือนพี่สาวเลย เฮ้ย
แกไม่เอา
อันนี้เอาไว้ข้างล่าง
แบบ
อะไรนั่นน่ะ อันนั้นอะไร
เก้าอี้ซาเลีย
แต่ละอันมันคืออะไรไหนลองบอกแซ่ เกิน10 ชิ้นด้วยอะไรสบู่ละ มันคือไฮไลท์ไหมไม่ใช่
อ๋อไฮไลท์ไฮไลท์อะไรวะเหนื่อย
นี่อะไรอ่ะ
น้ำยาป้ายผ้ามั้ง
กระดาษวิพีพกพา อะไรกันเนี่ย ทุกอย่างมันออกมาจากไลฟ์สดแล้ว
ไม่อยากได้ทำไมอ่ะ
เขาไม่ได้ไม่อยากแล้วเขาคำนั่นว่าเขาเลือกยาก
หรอหนูเลือกยากหน่อยมีแต่คนบอกว่าหนูเลือกง่ายสุดในบ้าน
นะ
ใช
โอ้ my
่
แล้วมัน
god
มา อ๋อ Oh my god Oh my
เฮ้ย
เยอะมาก
god
เมื่อกี้เหมือน
แทนแทนแทนแท
เมื่อกี้นะเขาต้มน้ำใช่ไหม
น
เออลืม ตุ๊กตาอีกแล้ว
เอ้ย
Ho ho ho! Hi, I am your secret Santa. Hope you like it.
เอาแล้วเหรอ
มามาถ่ายให้หน่อยเหมือนแบบใบประกาศนียบัตรอะ
เนี่ยหมอมาก็ถ่ายอยู่เนี่ย
ต้อง capture ด้วย
ดูดูสิ โอ๊ย
ลักษณะแบนๆแล้วก็แบบ แบนๆนะเมอ
Secret Santa คืออะไรวะ ตื่นเต้นอ่ะ ตื่นเต้นมาก นี่ถึง500จริงเหรอ
เรื่องเราจะไปเอาของจริงมาให้
เฮ้ย
อ๋อ
ฉันเก่งป้าเทลเลอร์
ไม่มอง
คืออะไรวะไส้กรอกเหรอ
โอ้ยเงียบอีก
อ้าวตกลง planner นั้นคือของขวัญหลอกเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วของจริงคืออะไร
พร้อมยัง
แต่แต่แต่แต
พร้อมยัง พร้อมยัง
่
พอแล้วไปแล้ว
หนึ่งสองสาม โอ้
ไส้กรอก
ไส้กรอก
ก็เห็นของที่บ้านใช่ไหมที่มันเสียบปลั๊กอ่ะแล้วมันหลุดแล้ว
อ๋อป๊าป๊าเอากาวมาติดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไส้กรอกอันนั้นคืออะไรไส้กรอกหนังกรอบหรือเปล่าอ่ะ
มีอีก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 
มีอีกอ่ะแต่แต่
อะไรอะไส้กรอกไม่เดี๋ยวก่อนไส้กรอกนั้นใช้ทำอะไรไหนลองบอก วันบอก
กระเป๋
อย่ากิบอย่ากิบ
ไส้กรอก
าใส่น้ำบาตรเหรอคะ
ใส่น้ำบาตร
ว้า
อ๋อดูดิ
ว
ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับปีใหม่มากๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูด้วยค่ะ บ๊ายบาย